ที่เราเข้ามาก็เพราะความยำเกรงและถ่อมใจ เราจำเพาะอยู่พระพักตร์ของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ฟื้นหัวใจฟื้นชีวิตของเราในปีใหม่นี้ ขอพระองค์ทรงนำในชีวิต ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานในทุกๆเรื่องต่อพระเจ้าพระบิดาของเรา ผู้ทรงสถิตอยู่บนฟ้าบนสวรรค์และผู้ทรงมองดูเราอยู่ ขอพระองค์ทรงพอพระทัยในชีวิตของเราทุกคนเถิดพระบิดาเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่สรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ข้าแต่พระเจ้าพระผู้ทรงกำทุกสิ่งไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงเหยียบทุกสิ่งออกทุกสิ่งก็เป็นของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้า พระหัตถ์ของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งในชีวิตของเราทุกๆคน พระบิดาเจ้าข้า เราเข้ามาหาพระเจ้าในเช้านี้ เข้ามาด้วยความถ่อมใจ เข้ามาด้วยความยำเกรง พระบิดาเจ้าข้าและเข้ามาเพื่อแสวงหาน้ำพระทัยของพระองค์ แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ แสวงหาแผ่นดินของพระองค์ แสวงหาความชอบธรรมของพระองค์ พระบิดาเจ้าข้าขอเราทั้งหลายที่จะมีความสัตย์ซื่อ พระบิดาเจ้าต่อพระพักตร์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราทุกคน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงอยู่เหนือชีวิตเรา ขับเคลื่อนอยู่ในในชีวิตของเรา และเป็นเอกเป็นหนึ่งและเป็นนายในชีวิตของเราพระบิดาเจ้า เราทั้งหลายเข้ามานี้เข้ามาด้วยใจถ่อมและใจ เข้ามาด้วยชีวิต เข้ามาด้วยจิตวิญญาณพระบิดาเจ้าข้าและชีวิตที่เป็นเป็นพระองค์เจ้าข้าขอให้เป็นเครื่องหอมที่พอพระทัยในสายพระเนตรของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้า และขอพระเจ้าทรงปลดปล่อยชีวิตของเรา และชำระพระองค์เจ้าข้าหัวใจและท่าทีและการกระทำ
อาจารย์ชาย
ของเราทุกคนพระบิดาเจ้าข้าเช้านี้ขอพระสิริของพระองค์ทอแสงมา ขอพระสง่าราศีของพระองค์อยู่เหนือชีวิตของเราทุกๆคนด้วยเถิดพระเจ้า โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอชำระท่าทีชำระการกระทำและชำระความคิด พระบิดาเจ้าข้าขอให้คิดขอให้ความคิดของเราพระองค์เจ้าข้าที่มีความขมขื่นพระองค์เจ้าข้าหรือความหมกมุ่นอยู่ในการงานใดๆพระองค์เจ้าข้าแต่ในปีใหม่นี้พระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรงเข้ามาช่วยเหลือเราพระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือในชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้าขอให้สิ่งเก่าๆมันล่วงไปเถิดพระองค์เจ้าข้าและขอให้เป็นสิ่งใหม่พระบิดาเจ้าข้าเข้ามาในชีวิตของเราและขอการเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าขอหัวใจที่เหือดแห้งขอหัวใจที่เหี่ยวแห้งพระบิดาเจ้าข้าและจิตวิญญาณพระองค์เจ้าข้าที่เหี่ยวแห้งนั้นขอพระองค์ทรงเทพระวิญญาณของพระองค์ลงมาพระองค์เจ้าข้าเหนือชีวิตของเราให้ชีวิตของเรามีชีวิตที่แบบละหายหาพระองค์และได้รับความชุ่มฉ่ำพระบิดาเจ้าข้าได้รับการปลอบประโลมพระบิดาเจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าได้รับการอวยพรพระองค์เจ้าข้าในปีใหม่นี้และให้เราทั้งหลายที่จะเดินกับพระเจ้าในชีวิตของเรามีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะไม่เหยียบเรือสองแคมแต่เราจะรักพระเจ้าเพียงองค์เดียวพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะไม่ รับใช้อีกนายหนึ่งจะปฏิบัติอีกนายหนึ่งแต่เราจะมีพระเจ้าเพียงองค์เดียวเท่านั้นในชีวิตพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่ขอการปลดปล่อยขอการพัฒนาการพระองค์เจ้าข้าปลดแอกพระองค์เจ้าข้าในปีใหม่นี้พระองค์เจ้าข้าที่จะรับการอวยพรเติมเต็มที่มาจากพระเจ้าขอการรักษาและเยียวยาพระองค์เจ้าข้าสุขภาพร่างกายก็ให้ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอการรักษาผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอพระองค์ทรงรักษาพระองค์เจ้าข้าผู้ที่แบกภาระหนักขอพระองค์ทรงปลดปล่อยในปีนี้ด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรหน้าที่การงานของทุกๆคนพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะมอบปัญหามอบภาระไว้กับพระองค์ไว้ต่อหน้าพระองค์และแบกกางเขนตามพระองค์ไปนั้นพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเป้าหมายของเราก็คือพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าจุดเดียวเท่านั้นพระองค์ขอพระองค์ทรงเป็นแม่ทัพพระองค์เจ้าข้าในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นผู้นำพระองค์เจ้าข้าและพระองค์ทรงเป็นพระพี่เลี้ยงพระองค์เจ้าข้าและพระองค์ทรงช่วยเหลือเราพระองค์ทรงไถ่เราเราทั้งหลายเป็นคนบาปแต่ในความรักความมั่นคงที่มาจากพระเจ้าและความรักนิรันดร์นั้นพระองค์ทรงไถ่เราพระองค์ทรงปลดแอกเราพระองค์ทรงให้เราเป็นอิสรภาพเป็นเสรีภาพพระบิดาเจ้าข้าและเราทั้งหลายได้ก้าวเข้ามาในคริสตจักรของพระองค์ในพระนิเวศของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าเราจะมานมัสการพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้นขอให้มือของเราปากของเราที่จะร้องพระองค์เจ้าข้าสรรเสริญพระเจ้าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าอยู่ในบ้านอยู่ในชุมชนพระองค์เจ้าข้าให้หัวใจของเราและปากของเรานั้นจะร้องเพลงและนมัสการพระเจ้าและร้องทูลทุกเรื่องในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดและขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเราโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนให้ฐานต่อมาอธิษฐานในชีวิตของเราให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่พระเจ้าทรงนำในชีวิตนี้ให้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าในปีใหม่นี้ที่เราจะมีชีวิตใหม่และก้าวเดินกับพระองค์ในเรื่องใหม่ๆและขอให้เรื่องเก่าๆนั้นจะล่วงโรยไปแต่ให้กลายเป็นสิ่งใหม่และเป็นวันใหม่และเป็นเรื่องใหม่และเป็นเรื่องที่ดีๆที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า สาธุการแด่พระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์สาธุการแด่พระเจ้าแห่งฟ้าดินพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราพระองค์ทรงเป็นเอกเป็นหนึ่งในชีวิตเราพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้พระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าในปีนี้พระองค์เจ้าข้าในชีวิตของเราทุกคนขอพระองค์ทรงจัดเตรียมพระบิดาเจ้าข้าเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราที่จะเดินกับพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าในวันเพ็ญและวันต่อวันที่เราได้เดินกับพระเจ้านั้นขอให้เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงนำและพระองค์ทรงใส่รายละเอียดในชีวิตของเราวางแผนวางแบบไว้พระบิดาเจ้าข้าในปีใหม่นี้พระองค์เจ้าข้าที่เราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าจะติดตามพระองค์ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ที่พระองค์ทรงดำรงในชีวิตของเรานั้นพระบิดาเจ้าข้าให้ชีวิตของเราพระองค์เจ้าข้า
เพลงกันนะครับ สรรเสริญนะมีชีวิตพระเจ้าองค์ พระเจ้าทรงพระชน องค์ผู้ทรงพระชนสิ่งนี้สรรเสริญพระเจ้า แล้วก็พระเจ้าเราสู่เป้าหมายเพลงนี้ครับ
จะก้าวเดินไปกับพระองค์นั้นเพื่อแผ่นดินของพระองค์เพื่ออาณาเขตของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าในปีใหม่นี้ที่จะได้ขยับขยายในแผ่นดินของข่าวประเสริฐพระบิดาเจ้าข้าขององค์พระเยซูคริสต์นั้นพระองค์เจ้าข้าที่จะมีคนหลากหลายอาชีพพระองค์เจ้าข้าที่จะได้รู้จักกับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราพระบิดาเจ้าข้าให้ชีวิตของเราที่จะเป็นกระบอกเสียงพระองค์เจ้าข้าที่เราจะกล้าพูดพระองค์เจ้าข้าในข่าวประเสริฐขององค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมาไถ่เราพระบิดาเจ้าช่วยเหลือเราด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าที่เราจะมีใจกล้าพระบิดาเจ้าข้าที่เราจะกล้าพูดที่เราจะไม่ปิดบังพระองค์เจ้าข้าแต่เราจะมีใจกล้าและแสดงออกพระองค์เจ้าข้าที่เราจะบอกว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและเราจะก้าวเดินไปที่ใดพระองค์เจ้าข้าขอให้ได้คนได้เห็นว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอพระสิริของพระองค์อยู่เหนือเราทุกคนทุกวันคืนที่เราติดตามพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเราจะไม่ขาดพระพรและขาดการเลี้ยงดูและเราทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะไม่ยืนอยู่พระองค์เจ้าข้าแต่เราจะก้าวไปพระองค์เจ้าข้าในน้ำพระทัยของพระองค์ในแผนงานของพระองค์ในภารกิจของพระองค์ในพันธกิจของพระองค์ในทุกเรื่องพระบิดาเจ้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าในปีใหม่นี้ขอพระองค์ทรงอวยพรพี่น้องทุกคนพระองค์เจ้าข้าในคริสตจักรของเราพระบิดาเจ้าข้าลูกหลานของเราพระบิดาเจ้าลูกขอฝากข้อคำอธิษฐานนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนอธิษฐานต่อมาอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราทุกคนที่เดินทางกลับกรุงเทพขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองและดูแลการเดินทางของเขาและขอพระเจ้าทรงอวยพรการงานที่เขาทำอยู่ขอพระเจ้าทรงเมตตาเขาด้วยสาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์สาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าทรงยิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกอาอธิษฐานเผื่อลูกหลานของเราทุกคนพระองค์เจ้าข้าที่ได้เดินทางมาจากกรุงเทพพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองในทุกชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะเดินทางกลับพระองค์เจ้าข้าอย่างปลอดภัยขอพระองค์ทรงขับเคลื่อนพระองค์เจ้าข้าในชีวิตของเขาพระองค์เจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงอวยพรหน้าที่การงานที่เขาทำอยู่ให้เจริญรุ่งเรืองพระองค์เจ้าข้าและอยู่ในทางของพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและขอพระเจ้าทรงนำในชีวิตของเขาแตะต้องหัวใจเขาพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะรู้จักกับพระเจ้าที่เขาจะไม่หันหลังพระองค์เจ้าข้าผู้ที่รู้จักกับพระเจ้าแล้วที่เขาจะติดตามพระเจ้าและขอให้ชีวิตของเขานั้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะวางใจในพระเจ้าเพื่อทุกสิ่งนั้นพระเจ้าจะทรงทำเองพระบิดาเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและในโควิดพระองค์เจ้าข้าในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าได้คุกคามประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าและทั่วประเทศพระองค์เจ้าข้าก็มีคนเสียชีวิตตั้งมากมายขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาชำระล้างด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอ ให้โลกนี้ที่จะหายสูญสิ้นไป ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเถิดพระองค์เจ้าข้า โลกนี้เป็นของพระเจ้า พระบิดาเจ้าข้า แผ่นดินนี้เป็นของพระเจ้า และมนุษย์ทุกคนก็เป็นลูกของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระองค์ทรงตั้งพระหัตถ์ของพระองค์ไว้อยู่เหนือโรคร้ายและภัยพิบัติทั้งปวงนี้ พระองค์เจ้าข้า ขอให้มันเป็นสูญญากาศไปพระองค์เจ้าข้าและช่วยเหลือคนของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าคนชอบธรรมพระองค์เจ้าข้าและคนที่น่ารักและคนที่ไม่น่ารักพระองค์เจ้าข้าผู้ที่เจ็บป่วยอยู่ขอพระองค์ทรงรักษาและเยียวยาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอให้โรคนี้ที่จะหายออกไปจากโลกของเราพระองค์เจ้าข้าในประเทศไทยพระองค์เจ้าข้าก็มีการเจ็บป่วยและแพร่ระบาดแต่ขอพระเจ้าทรงรักษาและนำพาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าขอไฟพระองค์เจ้าข้าขอไฟที่มาจากเบื้องบนเถิดพระองค์เจ้าข้าเผาผลาญโลกนี้ให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือเขาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าโอฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าและลูกก็เชื่อว่า ภัยพิบัติทั้งปวงนั้นพระองค์เจ้าข้า อยู่ใต้ฝ่าพระบาทของพระองค์เพราะมารมันมาเพื่อลักฆ่าและทำลายแต่พระเจ้ามาเพื่อเราจะได้รับความรอดเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้าทรงเป็นป้อมปราการกำบังที่เข้มแข็งในชีวิตของเราขอเราทั้งหลายที่จะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงรักเรานั้นขอเราทั้งหลายที่จะเข้าไปหลบภัยในพระองค์อยู่ใต้ปีกของพระองค์พระบิดาเจ้าข้าและขอให้เราทั้งหลายที่จะปลอดภัยรอบด้านขอพระเจ้าเมตตาด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าฟังเสียงร้องทูลของลูกได้เถิดพระองค์เจ้าข้าและลูกขอฝากมอบคำอธิษฐานนี้ให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมน ท่านต่อไปเผื่อพี่น้องที่ยังเดินทางมาไม่ถึง หรือว่า ลูกหลานยังไม่กลับแต่ขอให้เขา ที่จะไม่สารวนอยู่ในเรื่องนั้นแต่ให้เขาเอาพระเจ้าก่อนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้ายิ่งใหญ่พระบิดาเจ้าข้าลูกอธิษฐานเผื่อพี่น้องพระองค์เจ้าข้าอีกหลายคนพระองค์เจ้าข้าที่ไม่ได้มาคริสตจักรขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาพระองค์เจ้าข้าช่วยเหลือช่วยกู้เขาพระองค์เจ้าข้าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่บ้านพระองค์เจ้าข้าแต่ขอให้เขารับการเร้าใจรับการดลใจที่มาจากพระเจ้าและขอเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่จะติดสนิทกับพระองค์ทุกวันทุกเวลาพระองค์เจ้าข้าและขอเขาทั้งหลายพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะ อธิษฐานร้องทูลในทุกเรื่องต่อพระองค์พระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่เอากำลังของเขาพระองค์เจ้าข้าหรือว่าความสามารถของเขาแต่เขาจะวางใจในพระเจ้าและพึ่งพระเจ้าให้เขาทั้งหลายที่จะ วางใจพระองค์เจ้าข้าและรับกำลังที่มาจากพระองค์พระบิดาเจ้าข้าที่เขาจะไม่ ใช้ความสามารถของเขาพระองค์เจ้าข้าแต่เขาจะเอาพระเจ้าขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเขาทุกคนพระองค์เจ้าข้าและในเช้านี้ที่ยังมาไม่ถึงก็ขอพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองและเร้าใจเขาพระองค์เจ้าข้าให้เขากระตือรือร้นพระองค์เจ้าข้าที่เขาจะแสวงหาพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดพระองค์เจ้าข้าให้เขาวางปัญหาวางภาระวางหน้าที่การงานของเขาไว้ก่อนพระบิดาเจ้าข้าและเขาจะมาหาพระองค์เพื่อเขา จะรับการอวยพรการเติมเต็มและการเสริมสร้างพระบิดาเจ้าข้าเมื่อพระองค์จะอวยพรในชีวิตอวยพรในครัวเรือนเขาอวยพรย่างเท้าของเขาอวยพรมือเขาอวยพรในธุรกิจหน้าที่การงานของเขาพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ที่ไม่มีค่ารถไม่มีน้ำมันไม่มียวดยานพาหนะแต่ขอพระองค์ทรงอวยพรและนำพาให้เขาได้มาถึงคริสตจักรด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าโดยแผนการของพระเจ้าโดยน้ำพระทัยของพระองค์เพื่อชีวิตของเขาที่เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าเช้านี้ลูกขอฝากมอบพี่น้องทุกคนพระบิดาเจ้าข้าลูกหลานของเขาพระองค์เจ้าข้าไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูอาเมนและฐานต่อมาในเช้านี้ที่เราจะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณที่พระเจ้าทรงรักทรงเลือกและทรงเรียกเราและทรงไถ่เราออกจากความบาปความผิดบาปทั้งหลายทั้งปวง
เอเมน เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า
ที่เราเคยตกอยู่ในหลุมพรางหลุมกับดักของมาร
เอเมน
แต่พระองค์ทรงไถ่เราพระองค์ทรงนำเราออกจากแผ่นดินอียิปต์ จากแดนทาสและพระองค์ทรงช่วยเหลือเราทุกวันนี้เราได้เป็นไทยเราได้รับอิสรภาพและเสรีภาพแล้วสาธุการแด่พระเจ้าสาธุการแด่พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์เช้านี้ลูกขอพระคุณพระองค์ขอพระคุณในความรักความเมตตาความดูแลพระองค์เจ้าข้าและรายละเอียดทุกสิ่งในชีวิตพระองค์ทรงเมตตาและพระองค์ทรงนำพาทุกวันคืนที่เราเดินติดตามกับพระองค์นั้นพระองค์ทรงดูแลเราพระองค์ทรงช่วยเหลือเรา
อืม
พระองค์ทรงมีทางออกอยู่เสมอแม้ว่าเรา เหน็ดเหนื่อยก็พระองค์ทรงให้เรามีกำลังขึ้นเมื่อเราร้องทูลต่อพระองค์พระองค์ก็ตอบคำอธิษฐานของเราเมื่อเราร้องไห้พระองค์ทรงเช็ดน้ำตาให้กับเราเมื่อเราเจ็บป่วยพระองค์ทรงรักษาเมื่อเรามีบาดแผลพระองค์ทรงพันแผลให้กับเราพระบิดาเจ้าข้าลูกขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงใส่รายละเอียดพระบิดาเจ้าข้าและขอบพระคุณพระเจ้าในเช้านี้ที่เราทั้งหลายได้เข้ามาในพระนิเวศของพระองค์และขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายยังมีกันและกันอยู่พระบิดาเจ้าข้าด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ที่เราจะติดตามพระองค์ไปตลอดวันคืนของเราพระบิดาเจ้าข้าที่พระองค์ทรงนำเรานั้นและลูกขอบพระคุณพระองค์ในทุกสิ่งอย่างและทุกกรณีและในเช้านี้ที่เราจะนมัสการพระเจ้าขอการเติมเต็มที่มาจากพระองค์ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงสวมสวมทับเราอยู่เหนือชีวิตของเราในเช้านี้ที่เราจะมีกำลังมีเรี่ยวแรงที่เราจะนมัสการและเต้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้าข้าและไม่ว่าจะเป็นการฟังพระคำฟังพระวจนะของพระเจ้าแต่ขอพระเจ้าทรงเปิดหูตาใจเราที่เราจะได้ยินเสียงพระเจ้าที่เราจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราผู้อยู่เหนือชีวิตของเราได้พูดคุยกับเราในทุกเรื่องพระบิดาเจ้าข้าผ่านผ่านคำเทศนาผ่านผู้นำหรือผ่าน คนรอบข้างพระบิดาเจ้าข้าโดยเป็นเสียงของพระเจ้านั้นแต่ขอพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาเพื่อเราจะแยกแยะเสียงนั้นได้พระบิดาเจ้าในเช้านี้ลูกขอขอบพระคุณพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในทุกสิ่งอย่างและทุกกรณีพระบิดาเจ้าข้าสาธุการแด่พระเจ้าพระผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดขอพระเกียรติพระสิริจงมีแด่พระองค์เพียงผู้เดียวอาเมน
เอเมน เมน
อาเมน